สองสามกิโลครับ ผม
ร้อนแล้ว
อืม
อืม ปล่อยแล้ว
คอนเทนต์
เออปล่อยเลยนะ หบเงินแล้วเดี๋ยว
ออกนอกเลยเลย
ฮะ
ออกนอก
เพิ่มมาแล้ว ปลาดุกครับ
วันนี้ครับจะมาทำต้มยำปลาช่อนใหญ่นะครับนี่ครับปลาช่อนที่ ไปแต่บานแหมาได้นะครับผมนี่ครับ เริ่มเริ่ม เริ่มขูดเกล็ดนะครับ ครับ ขูดเกล็ดปลาช่อนครับผมต้มยำนะครับ ผมได้เกลี้ยงเลยครับผม
ไม่ลุงครับนามสบู่
นี่ครับผมปลาช่อนนะครับ ขูดเกล็ดเสร็จแล้วก็ต่อไปก็จะเริ่มทำนะครับผม
เชียบผักชีเครื่องปรุงครับเครื่องปรุง
สิบสองวิสามวิ
เครื่องปรุงครับเครื่องปรุง นี่ครับเครื่องปรุงที่เตรียมไว้แล้วครับ
เอาสู้เออสู้กันเออฮัดสู้สู้เองบ้าง
เสร็จแล้วครับนี่ก็เราจะมาตัดคีบครับผม
เออสู้สู้เลยสู้เลยสู้เลย
ทำต้มยำปลาช่อนใหญ่ครับ
สู้มันแหละ สู้มันแหละเอาสู้ได้สู้ได้คนเป็นสู้ได้ ติดใคร เอาตามสบายเลย เอาบอก
เสร็จแล้วครับเราจะมาเริ่มสับบ้องครับผม
มานี่มาอ๋อ
นี่ครับ
เอามาเร็วๆเอาเร็วมาเร็ว เด็กตัวเร็ว
ต้มยำครับผมนี่ครับ
พอแล้วพอแล้วขึ้นมาก่อน เออออกออกออกมา เออออกมาออกมาเก่งน้ำเออเก่งเก่งเก่งน้ำกัน ฮะ โอ้ยได้ มาเออไปไปตรงนู้นเอาไปไปตรงนู้น ไปไปตรงนู้น ตรงนู้นไปไปตรงนู้นจิตนู้นเลย นั่นเอาขั้นกันขั้นกันขั้นกันขั้นไปไปนู้นกัน
นี่ครับผม ต้มยำปลาช่อนครับนี่ครับ
เอามาแป้งตัวเลยโอ้ เอาเก็บเอาไป
นี่ครับ สดๆเลยครับผมนี่ครับ ไปแช่น้ำไปล้างก่อนครับไปปลาต้มยำครับ นี่คือหัวครับไปผ่าสองครับผม นี่ครับอย่างอร่อยเลยครับผมต้มยำปลาช่อนครับ เดี๋ยวไปใส่หม้อครับผม เลยครับผม ใส่เกลือครับ ใส่ผงนัวครับผมของแท้ครับนี่ ใส่ที่เลยครับผงนัวครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาคนในน้ำเดือดครับนี่คือปลานะครับผม ครับนี่ปลา ข่าตะไคร้ใส่ไปแล้วครับผม นี่คือข่าตะไคร้ครับ เนี่ยแล้วก็อันนี้เป็น นี่ครับข้าวต้มยำเป็นเห็ดครับผม นี่ครับ รอน้ำเดือดครับผม ตอนนี้น้ำเดือดแล้วครับเราจะใส่ปลาครับผม นี่ครับปลาได้เตรียมไว้ครับ ใส่ปลา
เราอันนี้จะเปิดไหน
นี่ครับ
อืม นี่
ตะเบ็งคนทอด
พอ ดูครับนี่ครับ โอ้ตอนนี้ครับได้ฟินมากครับ นี่ครับเดี๋ยวนี้เดือดเลยครับเดี๋ยวจะตักครับผมนี่ นี่ นี่อย่างฟินเลยครับ ต้มยำปลาช่อนครับผมนี่ครับนี่โห นี่ครับ เดี๋ยวจะมาชิมกันครับ ครับ ตอนนี้ครับ ลูกชายชิมเลยครับผมต้มยำปลาช่อนครับผมนี่ครับ ของแท้ครับผมนี่ครับ นี่ครับผม ชาคิดครับผมลูกชายผมครับผม วันนี้
อร่อยครับ
นี่ครับผม โอเคนะครับผมขอบคุณมากครับผมที่เข้ามารับชมติดตามนะครับเดี๋ยวลูกชายทานข้าวก่อนนะครับผมขอบคุณครับ